สวัสดีจ้า วันนี้น้องอิ๋วพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมาเดินตลาดเด้อจ้า นี่จ้ะ มากันที่ร้านแรกร้านแตงกวาจ้ะถุงละ20 บาทเท่านั้น สดๆใหม่ๆกันเลยจ้า ต่อไปน้องอิ๋วก็จะมาเลือกซื้อกุ้งจ้า น้องอิ๋วมากับน้องเน็ตด้วยจ้ะ มากัน2คน กุ้งโลละ240 บาท วันนี้น้องอิ๋วเอาแค่ครึ่งโลจ้า ครึ่งโล120 บาท อุ้ยมีแต่ตัวสดๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นปลาด้วยจ้า เพื่อนก็ขายกับปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆสดๆทั้งนั้นเลยด้วยจ้ะนี่ นี่น้องอิ๋วก็เลือกกุ้งจ้ะ เอาไว้ไปตำทะเลเนาะจ้า ถัดไปก็จะเป็นโซนขายหอยจ้ะน้องอิ๋วมาเลือกซื้อหอยแครงวันนี้จัดไป1กิโล กิโลละ140 บาทจ้า ได้ทุกอย่างครบแล้วกลับบ้านกันนี่จัดน้ำไป3แก้ว
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เราก็ได้ กุ้งสด แป้ง <laughs> อันนี้คนอยู่เฮือนขูดไว้ถ่าเพื่อนว่าเพื่อนสิตำ
อยากกินเต้าหู้
บ่ได้ตำแล้ว ซื้อหอยแครงมาตำแทนแล้วจ้ะ
ขัดใจจริง
อันนี้ก็เป็นคะน้าแล้วก็ตีนไก่ด้วยจ้ะน้องอิ๋วพอสิเอามาทำ
เอ้า มักนาวนี่
อันนี้ทำต้มก๋วยจั๊บยวนมื้ออื่นเช้า นี่เป็นไก่ย่อไว้ตำใส่ส้มตำแล้วก็ไว้ใส่ เอ้ยตำใส่ตำทะเลของเราแล้วก็ ไว้ใส่ต้มก๋วยจั๊บมื้ออื่นนี่จ้ะ
เอาบะหมี่คุกนึงกับตำตัว
ไปดูขั้นตอนแรกน้องอิ๋วก็สิแกะกุ้งแล้วก็แกะหอยแครงก่อนได้จ้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตำกันเลย
นี่จ้ะนำหอยแครงมาล้างให้สะอาดด้วยจ้า เพราะว่าเราจะเอาหอยแครงไปตำทั้งเปลือกนะจ้ะเพราะฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาดด้วยจ้า นี่จ้ะเราก็มีพนักงานแกะกุ้งนี่เลยกุ้งตัวใหญ่ๆของเราแกะ
ระหว่างที่รอทุกอย่างสุกนะจ๊ะน้องอิ๋วให้พี่ตาเป็นคนลวกหอยแครงแล้วก็รอ แม่ น้องแนทหรือว่าป้าตุ๋มด้วยจ้ะ เพิ่นแกะกุ้งอยู่น้องอิ๋วจ้ะแอบมาเก็บหอมเปรย์จ้า ต้นหอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยนะจ๊ะ พาน้องอิ๋วเพิ่นปลูกไว้ งามงาม เก็บเอาเลย หลายปะคะ เก็บไปหลายๆเลยจ้ะใส่หลายๆจะได้ห หอม ถูทางผูให้งาม ได้กำบักใหญ่นึง แต่ค่ะอันนี้น้องอิ๋วอยากจะนำเสนอเป็นต้นบักนาวด้วยจ้ะบักนาว เลมอนถ้าน้องอิ๋วจำบ่ผิดค่ะเพิ่นฮ้องบักเลมอนเพิ่นบ่เชิงว่าสิเป็นบักนาวที่เราเอามาใส่แบบเอามาใส่ตำบักหุ่งนะจ๊ะ เพิ่นเป็นบักนาวที่แบบ พี่น้องภาคใต้เพิ่นเอามาใส่ต้มยำทำแกงมากกว่าดกดกจ้ะน้องเห็นไกลๆแล้วว่าหมักส้มเด้อจ้ะนี่ ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นอยู่ใกล้ติดคลองแบบนี้จ้ะเพิ่นก็เลยดกเพิ่นก็เลยงามน้ำเพิ่นได้ดี กินบ่ทันจ้ะส้มเป็นสีส้มหมดเลยเบิ่งไกลๆนึกว่าหมักส้มเด้อจ้ะ โหเห็นบ่ เป็นสีส้มเลย แต่ว่าบ่แม่นหมักส้มเด้อจ้านี่ค่ะ เป็นมะนาวเด้อจ้ะมะนาวเลมอน ถ้าเพิ่นไปฮู้ชื่อกะบอกน้องอิ๋วในเด้อจ้ะน้องอิ๋วฮ้องไป จ้ะ ดกปะคักเป็นสีส้ม เบิ่งไกลๆน้องอิ๋วเขาว่าบักส้มน้องอิ๋วบ่ว่าบักนาวดอกจ้ะแต่บ้านน้องอิ๋วบอกว่ามันบ่แม่นบักส้มได้หั่นมันบักนาวเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าแต่ว่าถ้าปาดลงไปก็คือเหมือนส้มทุกอย่างเลยจ้ะแต่เพิ่นบ่แม่นบักส้มเนาะ ต้นดกดกกินบ่ทันจ้ะเพราะว่าบ่ได้ใส่ตำบักหุ่งกับ บ่ได้กินแหละจ้ะเพราะว่าทางบ้านเราก็บ่ค่อยได้เอามาแกงนะจ๊ะบ่ได้เอามาใส่แกงส้มแบบนี้ เพราะว่าบ้านน้องอิ๋วก็สิแกงเป็นแกงหน่อไม้แกงอะไรเป็นแบบนี้ก็เลยบ่ได้ใช้เพิ่นจ้ะ ดกแหงมาเด้อใครอยากได้ก็มาเอาเด้อจ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า
นี่ก็ได้
แกะง่ายมากแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินมาก มาจ้ะเราก็จะมาตำกันเราตำกันสองครกด้วยจ้ะมื้อนี้คุณอีกครกนึง ครกหั่นตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่ถั่วงอกครกนี้ตำทะเลจ้า มาเด้อมาทันเด้อ ตำอยู่เทิงเตียงเด้อจ้ะ
เอายับออกจากกันพวกประเทศกันพวกเดียว
กะสิสิตำนำกันกะสิใกล้กันทะโลเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอีตำพริกให้แหลกก่อนจ้า
เอ้ยกับย่านเพชรกัน
ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วย น้ำตาลทรายให้น้ำตาลละลายสักก่อน โอ้ยหมาปีนขา ตามด้วยมะนาว
หมายนาง
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
แม่ก็บ่อยาก
นี่ เมนูของเรา ตำทะเลแซ่บๆของเราเด้อจ้ะนี่ ถั่วงอกของแม่น้องเจ้านาย
บ่แม่นถั่วงอก
ตำบะคุงใส่ถั่วงอก ของแม่น้องเจ้านาย จ้ะก็สินั่งกินพากันนั่งกินแบบบ้านๆอยู่ถึงเตียงเด้อจ้ะพี่ย้ายมาหลังบ้าน มาเด้อจ้ะเพื่อนพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้าล้อมวงกินกันคือเก่าจ้ะ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องดราม่าเรื่องล้อมวงกินเด้อ โอ้ย
เราไปเอาขากล้องอยู่เก๊ะมาก่อนนะ
ล้อมวงกินนำกัน
นอนกอดกันที่ต่อ
<laughs> ถ้าสิอันโควิดก็ได้ อยู่นำกันอยู่แล้วจ้ะกินข้าวนำกันเนาะหายใจร่วมกันคือเก่าเด้อจ้ะถ้าสิเป็นก็เป็นคือเก่าจ้ะ เอานะจ้าแซ่บๆนำกันจ้า เป็นได
บ่แซ่บ
ยังบ่กินเลย
นัวขนาด
<laughs> นัวขนาดบ่ อันน้ำหอยแครงเนาะ ล้อมวงกินกันคือเก่า แบบนี้เลยจ้ะ กินมาก
คือถุง
เอาละจ้าคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ด้วยจ้าน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ผู้ถ่ายแบบนี้ไปค่ะ